จับในซูพี่ดูเยอะ คู่รองอ่ะ100 บาท แดง
ไปไหน
แดงนะเฮียคนหน้าค่ายงง
อ่ะพี่สวัสดีครับสวัสดีครับเอาพี่ประชายสวัสดีครับ
นี่ครับ
เอาจริงเสียวไหมอ่ะยกห้า
เสียวครับพี่ครับ
เสียวอยู่เหมือนกัน
เสียวครับ
เพราะว่าก็คู่ขี้คู่ขี้มาตลอด
ก็เราก็ไม่รู้ราคาไม่รู้อะไรด้วยครับแล้วก็ต่อย
อืม
ครับ
มั่นใจสุดๆยกไหน
ยกสี่อ่ะปลายยกสี่อ่ะครับผมได้เยอะนะ
ยกสี่นี่คือกินเต็มเลย
ใช่นะผมออกใช่
กินเต็มกินข้ามเลยด้วยซ้ำก็เลยออกมา
ออกการยกห้าไม่เสีย
อ๋อ
ยกห้าก็ไม่มีอะไรครับ
คือจริงๆก็ตอนที่ดูไลฟ์สดก็ผมก็นั่งดูอยู่หลายๆคนก็เป็นว่าน้ำเงินหมดหรือเปล่าเรารู้สึกว่าเขาหมดไหมตอนที่เราไล่อะ
ใช่ครับ เขาหมดมั้งครับผมว่า
ใช่ไหม แล้วเป็นไงบ้างร่างกายตอนนี้
ยังไม่ดีครับผมมาเพิ่งมาแทนครับ
มาแทน
รู้ตัว2 วันนี้ครับ
รู้ตัว2 วันเอง
ใช่
นะครับจริงๆก่อนหน้านี้ก็ใช่เรานี่ชก
ใช่โชว์คนนี้แหละแต่นี่เรามาแทนเขาครับมาแทนเพชรกันทัด
อ๋อ เพราะก่อนหน้านั้นเราก็ไปต่อยชนะเขามาที่
วันนี้หลัดตอนนามา
ตะวันนาวันนี้ก็มาย้ำแค้น
ใช่ ใช่ครับ
เอาฝาก FC แฟนคลับหน่อย
ก็ฝาก FC ทุกคนนะครับช่วยติดตามนะครับครั้งหน้าก็จะทำให้ดีกว่านี้นะครับ
ไปเนี่ยอาจจะมีบางคนคาใจนะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเราก็ไม่คาใจเหมือนกันเราก็มั่นใจ
ไม่หรอกครับผมถ้าเกิดผมซ้อมมาผมว่าผมดีกว่านี้นะ นี่เราไม่ได้ซ้อมมาเลย
ครับผม
ผมจะซ้อมเลย
โอเคขอบคุณมากครับ มีแผลแตกนะเดี๋ยวไปเย็บนะเดี๋ยวไปเย็บนะ ก็เป็นกำลังใจคนแพ้นะครับยินดีกับคนชนะครับ
นิดเดียวครับยกห้า